อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เงื่อนไขลุยแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สโมสรที่คริสเตียโน โรนัลโด้มีลุ้นไปร่วมทัพหากบอกลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สถานการณ์เกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียโน โรนัลโด้เริ่มกลับมาเข้มข้นอีกครั้ง เมื่อสื่อระดับโลกอย่างเดอะไทม์รายงานชัดเจนว่านักเตะต้องการที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะอยากลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าที่จะไปโชว์เพลงแข้งในรายการยูโรปาลีก ปัจจุบัน CR7 อายุ 37 ปีแล้ว และเป็นช่วงท้ายอาชีพนักเตะของเขา ฉะนั้นคงไม่อยากเสียเวลากับการเล่นเกมที่ตลอดชีวิตแทบไม่เคยสัมผัสบรรยากาศด้วยซ้ำ และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่เขาต้องการโบกมืออำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรอบ 2 ซึ่งหากโรนัลโดที่ซัดไป 24 ประตูจาก 38 นัดให้กับผีแดงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเลือกจะย้ายทีมจริงๆ และมีเป้าหมายอยู่ที่โอกาสลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก งานนี้คงมีตัวเลือกให้เขาได้ไม่มากนัก ด้วยปัจจัยค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูง ประกอบกับศักยภาพของทีมที่อยากได้ตัวโรนัลโดไปร่วมทัพ ดูแล้วน่าจะมีแค่4สโมสรเท่านั้นที่สามารถตอบโจทย์เฮียโดได้ 1. ปารีสแซงต์แชร์แมง ช่วงนี้กระแสข่าวลือที่ระบุว่าเนย์มาร์ต้องการย้ายหนีแปแชร์ทำให้ยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงพยายามมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมแกร่งในซัมเมอร์นี้ โดยชื่อของโรนัลโดเป็นเป้าหมายแรกๆของพวกเขาเลยทีเดียว การย้ายมาเล่นในถิ่นปาร์คเดอแพรงก็เป็นเหมือนกับฝันที่เป็นจริงของบรรดาแฟนบอลที่อยากเห็นเฮียโร่ประสานงานร่วมกับลีโอเนลเมสซี่ 2ซูเปอร์สตาร์วงการลูกหนังแห่งยุคมิเลเนียม โรนัลโดมีสถิติสุดสะพรึงในการถล่มประตูคู่แข่งตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมา และที่สำคัญหากย้ายมาสวมชุดแป๊แชร์จริงๆ แฟนบอลคงจะได้เห็นภาพ3ประสาน กิเลียน เอ็มบัปเป้ฝั่งซ้าย โดหน้าเป้า เมสซี่ทางขวา แค่คิดก็โหดสัตว์ครัวซองเดือดแล้ว เชลซี สิงโตน้ำเงินครามพร้อมจะกระชากโรนัลโดมาเสริมแกร่ง หลังจากพวกเขา จัดโรเมลู ลูกากูใส่กองส่งด่วนให้กับอินเตอร์มิลานไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หากโรนัลโดยังต้องการใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษ และได้พักผ่อนในเมืองหลวง แถมได้อยู่กับสโมสรที่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แน่นอนว่าชื่อของเชลซีก็คงจะตอบโจทย์เขาได้เลยทีเดียว ปัจจุบันทีมของโทมัส ทูเคิลใช้ไคฮาเวิร์ดยืนหน้าเป้า ส่วนติโมแวร์เนอร์ไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจให้ลงตัวจริงมากนัก ฉะนั้นหากได้โรนัลโดที่มีประสบการณ์ในการยิงประตูทั้งในและนอกกรอบเขตโทษ คงช่วยเชลซี ผลิตประตูได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่าที่ผ่านมา เรอัลมาดริด ก่อนหน้านี้โรนัลโดสร้างตำนานเอาไว้มากมายที่ค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดตลอด 9 ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นการหวนกลับไปเล่นกับราชันชุดขาวอีกครั้งย่อมทำให้แฟนบอลของพวกเขายินดีต้อนรับอยู่แล้ว มาดริดเพิ่งจะกินแห้วจากการพลาดคว้าตัวกิเลียน เอ็มบัปเป้ในช่วงต้นตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันพวกเขาก็มีคาริมเบนเซม่าหัวหอกจอมเก๋าที่เป็นแนวรุกระดับซีเนียร์คนเดียว ด้วยสาเหตุนี้คาร์โล อันเชล็อตติจึงอยากหาตัวเลือกในแดนหน้าเพิ่มขึ้น เพราะพวกเขามีเป้าหมายที่อยากนำสโมสรคว้าแชมป์ให้มากกว่านี้ ฉะนั้นชื่อของโรนัลโดจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่น่าสนใจมากๆ เสียเซเว่นตะบันไปถึง 450 ประตูจาก 438 เกมให้กับเรอัลมาดริด และช่วยทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับลาลิก้าหลายสมัย ตลอดช่วงที่อยู่ในถิ่นซานติอาโกบาราบิล ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากเห็นเขากลับไปสวมชุดราชันชุดขาวอีกครั้งในช่วงบั้นปลายอาชีพ บาเยิร์นมิวนิก ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องอนาคตของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากกองหน้าทีมชาติโปแลนด์ต้องการย้ายหนีบาเยิร์นมิวนิก โดยมีเป้าหมายก็คือไปเล่นกับบาร์เซโลนา หัวหอกเลือดโปวัย 33 ปี ซัดไป 344 ประตู จากการลงสนามให้กับเสือใต้ 375 เกม นับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2014 และตอนนี้เขาอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ในชีวิต สำหรับบาเยิร์นหากต้องเสียเลวานดอฟสกี้ไปจริงๆ งานนี้ต้องหาตัวตายตัวแทนที่เหมาะสม แม้ว่าทีมจะได้ตัวซาดิโอมาเน่แล้วก็ตาม แต่บาเยิร์นก็ยังอยากได้หน้าเป้าอีกราย และโรนัลโดก็ถือว่า perfect อย่างมากสำหรับดีลนี้ แม้ว่าบาเยิร์นจะมีความชัดเจนในเรื่องของเพดานค่าเหนื่อย และเฮียโดก็มีค่าเหนื่อยสูงมากประมาณ 20 ล้านบาทต่อสัปดาห์ แต่การที่เขายังไม่เคยสัมผัสเกมบุนเดสลีกาน่าจะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เจ้าตัวอยากมาลิ้มรสชิมเบียร์สดแก้มขาหมูเยอรมันสักครั้งในชีวิตก็เป็นได้ อันเยส ดูเอดา ประธานสโมสรซานโตสทีมดังในลีกบราซิลเผย มีความฝันอยากคว้าตัวเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์คนดังกลับไปค้าแข่งกับทีมอีกครั้ง เนย์มาร์เริ่มสร้างชื่อกับซานโตสตั้งแต่วัยรุ่น ก่อนย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาในปี 2013 จากนั้นก็ย้ายซบไปแชร์อีก 4 ปีต่อมา แต่ทว่าตอนนี้อนาคตของแข้งวัย 30 ยังไม่มีความแน่นอน หลังมีข่าวว่าแปแชร์พร้อมฟังข้อเสนอปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมคุยกับพ่อเนย์มาร์อยู่เรื่อยๆ เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและกัน และด้วยโอกาสและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาที่แปแชร์ ประตูที่ซานโตสจะเปิดต้อนรับเขาอยู่เสมอ ตอนเขาย้ายออกไป เขาบอกว่าเขาจะกลับมาที่นี่ในสักวัน เราได้คุยกัน เราจะได้คุยกันแน่นอน มันเป็นความฝันและความตั้งใจที่ผมจะลองพยายามดูเป็นอย่างน้อย ฟุตเมกาโตรายงานว่าเกรอส นาวาสมีแนวโน้มแยกทางกับแปแชร์โดยนาโปลีกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ฤดูกาลที่ผ่านมาผู้รักษาประตูวัย 35 ลงสนามให้กับแปแชร์ไปทั้งหมด 21 เกม พร้อมทำสถิติไม่เสียประตู 9 นัด แต่กระนั้นสถานการณ์ของนาวาสก็ยังคงไม่แน่นอน เนื่องจากการแย่งมือหนึ่งกับทางจารุจิ เดนาลูมา แม้นาวาสจะเคยเผยกับสื่อว่าตนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีโจ้ แต่ในส่วนของการลงสนามนั้นทั้งคู่ต้องการเป็นมือหนึ่งและอยากลงเล่นมากกว่านี้ต่อเนื่อง ส่งผลให้ฟุตเมกาโตระบุว่านาวาสอาจตัดสินใจแยกทางกับแปแชร์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ โดยมีนาโปลีที่กำลังจับตามองสถานการณ์ และสนใจใช้บริการอดีตในด่านเรอัลมาดริด ด้านนาโปลีอาจจะมีอเล็กซ์เมเลสเป็นมือหนึ่ง แต่สื่อระบุว่ามีปัญหาในการต่อสัญญาใหม่ ส่งผลให้สถานการณ์ต่างๆยุ่งยากมากขึ้น และมีแนวโน้มที่สโมสรอาจจะหันไปล่านาวาสมาแทนที่ หากการเจรจากับเมเรตไม่เป็นผลสำเร็จ สื่อฝรั่งเศสเปิดเผยโมนาโกสนใจบรินเอมโบโลที่ถูกวางเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมตอนนี้ หาใช้อันเดียบาเรตติอย่างที่สื่ออิตาลีรายงานออกมา สื่ออิตาลีระบุโมนาโกกำลังจะตกลงคว้าตัวบาเรตติมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว หลังจากกองหน้าวัย 28 ปีหมดสัญญากับโตริโนไปเมื่อปลายเดือนก่อน จากนั้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฟุตแมกาโตรายงานว่าเบเรติไม่ใช่เป้าหมายของโมนาโก เนื่องจากสโมสรดังของลีกเอิงสนใจบินเอมโบโลมากกว่า กองหน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์เหลือสัญญากับกราดบักปีเดียวเท่านั้น ในช่วงที่ผ่านมาก็มีปัญหาในการเจรจาสัญญาใหม่ นารุกวัย 25 ปีเคยมีข่าวได้รับความสนใจจากโอลิมปิกลียง แต่หลังจากนั้นกระแสข่าวก็เงียบลงไป เพราะทาง OL คว้าตัวอเล็กซองลากาเซตกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง สำหรับเอมโบโลมีผลงานช่วงปลายซีซั่นสุดดี หลังจากสอยตะข่าย 6 เม็ดจาก 8 เกมสุดท้ายในบุนเดสลีกาเยอรมัน ปอร์โต้เดินหน้าเจรจาบอกโดเพื่อขอซื้อตัวฮวังฮีโจกองหน้าชาวเกาหลีใต้จากรายงานของเลกิป องออกไว้ 19 ปีกลายมาเป็นแกนหลักให้กับนารุกของชีรองแดงด้วยการสอย 11 ลูกในลีกเอิงซีซั่นล่าสุด แต่ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ต้นสังกัดรอดพ้นจากการตกชั้น โดยตอนนี้บอกโดกำลังฟังการอุทธรณ์โทษปรับตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น 3 ฝรั่งเศส หลังมีปัญหาด้านการเงินที่ไม่สามารถยื่นหลักฐานที่ชัดเจนได้ ส่งผลให้ปอร์โต้เข้ามาเจรจาหวังดึงฮวังฮีโจ กองหน้าตัวหลักของบอกโดไปครอง ซึ่งตามรายงานจากเลกิปเผยว่าสโมสรไม่ต้องการขายหัวหอกตัวหลักออกจากทีม ยกเว้นแต่ได้ราคาที่เหมาะสม ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้รับความสนใจจากนอง แต่กรณีนี้ยังมีความซับซ้อนมากมาย ต่างจากปอร์โต้ที่มีโอกาสเหนือกว่า แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่ให้กับทางบอกโดพิจารณาว่าจะน่าสนใจหรือไม่ ฮอฟเฟนไฮม์ขอซื้อตัวอเล็กซ์ ซีกูกองหลังสตาร์บุก ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าหลายสโมสรให้ความสนใจกองหลังทีมชาติกาน่ารายนี้อย่างมากหลังนักเตะมีผลงานในซีซั่นล่าสุดได้ดี มีรายงานจากเลกิฟที่เคยตีข่าวว่าเซบีย่ากับแรนสนใจกองหลังวัย 27 ปีรายนี้อย่างมากและทางต้นสังกัดเปิดทางให้ย้ายทีมได้สะดวกเพราะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว โดยฟุตแมร์คาโต้เผยว่าฮอฟเฟนไฮม์ยื่นข้อเสนอให้กับสตาร์บุกพิจารณาในการปล่อยตัวกองหลังชาวกาน่าออกจากทีมแล้ว โดยเลกิประบุว่าจีกูมีแนวโน้มอยากเล่นในลีกเอิงต่อไปแต่สถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่ว่าสโมสรไหนจะสามารถเจรจาค่าตัวกับสตาร์บุกได้ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีโอกาสเจรจากับนักเตะโดยตรงเพื่อกล่อมให้ย้ายไปร่วมทีม ล่าสุดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลกิประบุสตาร์บุกตอบรับข้อเสนอฮอฟเฟนไฮม์โดยทีมจากบุนเดสลีกาเสนอสัญญา 4 ปีให้นักเตะพิจารณาและกำลังรอคำตอบจากแข้งกาหน้ารายนี้